ถ้ามันไม่หายง่วงก็เดินอยู่แค่นั้นแหละจนเกิดความคุ้นเคย ในการเดินจงกรม พอผ่านไปเป็น7 วัน 15 วันเข้าปกติแล้ว จิตเข้าสู่ปกติแล้วนี่ มันจะไม่มีคำว่าง่วงเหงาหาวนอน จิตจะสดอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา ถ้าช่วงใกล้ๆจะออกพรรษาตั้งแต่ขึ้นค่ำหนึ่งของเดือน11จะไม่ออกบิณฑบาต จะไปบิณฑบาต วันออกพรรษาวันเดียว ถือว่า15 วันเต็ม ถึงออกบิณฑบาต ถืออย่างนี้เป็นประจำ แต่ก่อนนะเป็นอย่างนั้น แต่ช่วงนี้เนี่ย อายุของเรามา ช่วงนี้ก็ ถือว่า8 ปีมานี้ หัวใจรั่ว สุขภาพไม่แข็งแรง ถ้าไม่ได้พักผ่อน หลายๆวันเนี่ย เหมือนกับมันจะวูบไป นี่เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งในสังขาร แต่ดี ที่เราได้ธรรมะมาก่อน นะ ถ้าเรายังไม่ได้นะคือว่าศูนย์เลยล่ะ ถ้ามาเป็นอย่างนี้ก่อนนะ มันจะทำแบบอุกจิตเหมือนแต่ก่อนไม่ได้ แต่ก่อนเราทำแบบอุกจิตเราจะนั่งทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้ ส่วนมาก หลังๆมา เดินจงกรมไปถึงทุ่มหนึ่งอาตมาจะขึ้นนั่งสมาธิจะทำธรรมาสอย่างนี้ พอขึ้นนั่งปุ๊บจิตมันจะสงบ มันจะอยู่อย่างนั้นรู้อยู่อย่างนั้น ไปถึงตีห้าทุกวัน พอถึงตีห้าเราก็ลงจากที่แล้วก็ไปล้างหน้าล้างตา แล้วก็ออกบิณฑบาต นี่ช่วงระยะนั้นเนี่ยทำอย่างนี้ตลอด ทำไมถึงอยู่ได้เราอยู่ได้ด้วยความสุขไม่ได้อยู่ด้วยความทุกข์ไม่ได้อยู่ด้วยความอดทนอดกั้น อยู่ด้วยความสุข ลูกศิษย์เห็นเราทำได้อย่างนั้น พระเณรที่บวชอยู่ด้วย ท่านอาจารย์ท่านทำได้พวกเราทำไม่ได้เหรอ ก็เห็นมากราบว่า ท่านอาจารย์ ผมจะไม่ออกบิณฑบาตสัก7 วัน เราก็นึกยิ้มในใจว่ามันจะสู้ไปถึงได้จีบน้ำเนาะ ทำไปเถอะ อย่าไปตั้งสัจจะนะ ผมได้พูดไปแล้ว นั่นแหละมันจะเสียสัจจะ ก็เลยอดไม่ออกมาบิณฑบาต ไม่ฉันเหมือนอย่างเรา ถึงวันที่4ร้องสุดเสียงเลย ข้าพเจ้าไม่เอาอีกแล้ว น่าสงสารเนาะเพราะเขาทำไม่ได้อะมันทุกข์อะ มันไม่เหมือนกับเราเราอยู่ในความสุขเขาอยู่ในความทุกข์ มันก็อยู่ไม่ได้ ผลสุดท้ายได้4 วันไม่ถึง7 วันเสียสัจจะ ก็มากราบเฮ้ยนั่นแหละเราอย่าบอกว่าไม่อย่าไปถือสัจจะทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น เราไม่เคยตั้งสัจจะนะ พอเรานั่งได้เราคือเลยเราไม่ยอมออกเท่านั้นแหละ ทำให้ติดต่อไป เสียดายความสงบเสียดายความสุขที่เกิดขึ้นจากสมาธิ ยากที่เราจะทำได้ ถ้าจิตรู้เมื่อไหร่ ก็คืออยู่เมื่อนั้น ไม่ยอมถอดถอนง่ายๆนี่ทำให้เป็นอุปนิสัยเวลาเรานั่งสมาธิวันหลังนั่นแหละ พอเรา ปนมมือขึ้นอธิษฐานจิตว่าข้าพเจ้าจะได้นั่งสมาธิภาวนา ระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็น้อมใจเข้าไปสู่พุทโธธัมโมสังโฆ สามจบแล้วก็ลงพุทโธอย่างนี้ พอมือวางลงที่บนตักเท่านั้นแหละ จิตมันสว่างไสวเลย นี่ เพราะจิตของเรามันติดต่อกันอยู่ตลอดเวลา มันไม่เป็นการยากลำบาก เพราะอะไรมันถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราทำให้มันติดต่อออกจากสมาธิเรายังกำหนดอยู่อย่างนั้นยังรู้อยู่อย่างนั้น ประคองจิตของตัวเองยังอยู่อย่างนั้น ไม่ไปหลงไหลกับคนทั้งหลายทั้งปวง ยึดมั่นถือมั่นอยู่ถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ของพวกเราถึงสอนให้พวกเรามีสติมีสมาธิ ให้กำหนดรู้อยู่อย่างนั้นถ้าพุทโธก็พุทโธอยู่อย่างนั้นอะไรจะเกิดขึ้นไม่ต้องตามกระแสที่มันเกิด ให้มันผ่านไปซะก่อน คำว่าเวทนาทั้งหลายอย่าไปตามกระแสมัน มารทั้งหลายอย่าไปตามกระแสมันอยู่ใต้อำนาจของมันอย่าไป สู้ให้มันตายเลย คนเราเนี่ย ถ้าเราเสียสละจริงๆแล้วนะ มันจะต้องผ่านพ้นแน่นอน พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนผิดหรอกสอนให้คนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบให้รู้จริงเห็นจริง ไม่ได้สอนให้คนเป็นบ้า บางคนก็กลัวจะตายถ้าจิตสงบแล้วกลัวจะไม่กลับมา ปรุงแต่งขึ้นมาได้ยินเขาว่า คนที่ว่านะเคยนั่งจิตสงบไหม ถามแล้วไม่เคย ก็ได้ยินเขาว่า พวกเราได้ยินเขาว่าก็เอาแล้วตามเขาไปอีก อย่างนี้เยอะมากเลยมาถามอาตมา ถ้าไปคิดอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่เชื่อพระพุทธเจ้า ไปเชื่อคนที่ไม่รู้อะไร เอาคนที่ไม่รู้มาเป็นครูเป็นอาจารย์ เนี่ยมาสอนเรา เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหวั่นไหวให้มันหนักแน่น นี่ คิดดูมหาประชาบดีโคตมี ท่านเป็น กษัตริย์ แม่เลี้ยงนางนมของพระพุทธเจ้า คือน้าสาว พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ย มหาประชาบดีโคตมี ได้ฟังธรรมแล้วเกิดศรัทธา อยากจะออกบวชในพระพุทธศาสนา ไปขอบวชเป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนา ถูกพระพุทธเจ้าทรมานอยู่กี่เดือนกี่ปี กว่าที่จะได้มาบวชเป็นภิกษุณี นางทำอย่างไรพระพุทธเจ้าถึงทรงอนุญาต พระพุทธเจ้า ตำหนิว่า เธอเคยเป็น พระราชินีมา พระราชินีเนี่ยเป็นยังไง อยู่ในความสุข เกิดในวังไม่เคยเจอความทุกข์ อาหารการอยู่การกิน เป็นอาหารที่สำเร็จรูป เป็นอาหารที่ผ่านการตรวจสอบมาแล้ว ปราศจากโรค ที่หลับที่นอน ที่ปูนอน เป็นที่นุ่มนวล เครื่องประดับประดาตกแต่งสวยงาม มีเครื่องผัด ผิวกาย จนผ่องใส แสงพระอาทิตย์ไม่ค่อยจะได้ถูก ต้องร่างกาย เธอจะมาบวชได้เหรอ เราไม่รับ ถ้าบวชเข้ามาแล้วจะมาถือตัวถือตนอยู่อย่างนี้ มาตกแต่งอยู่อย่างนี้ มาทำให้เสียศาสนาสิ เราไม่ให้บวช พระพุทธเจ้าก็เอาอยู่อย่างนี้แหละ มหาประชาบดีโคตมีได้ยินอย่างนั้นทำยังไง ใส่ผ้าชุดเดียว มันจะขาดแบ่งขนาดไหนก็ไม่ยอมเปลี่ยน เดินจงกรมตากแดดอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมเข้าร่ม อดอาหาร รองเท้าไม่ใส่ เดินจนเท้าแตก นางพญาเป็นยังไง ขณะนั้นพระพุทธเจ้ายังไม่ทรงอนุญาต มารยาของมัน ว่าไง ถ้าเราเสียใจไหม แต่ยังนางก็ไม่ท้อถอยยังสู้อยู่นะ ไม่ท้อถอย แต่พวกเราเนี่ย เพ่นเลยล่ะ เข้าในวังเลยไม่เอาก็ไม่เอา อยู่ที่ในวังสุขกว่านี้ นี่คือมหาประชาบดีโคตมีเป็นตัวอย่าง เป็นผู้หญิงเหมือนอย่างพวกเรา เป็นตัวอย่างที่ดี ก็ไปขอพระอานนท์ให้พระอานนท์ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าหลายครั้งหลายหน ไปขอแต่ละครั้งนี่ก็โดนดุมาทุกครั้งทุกหน ตอนที่นางจะได้ อุปสมบทเป็นภิกษุณีนะ พระอานนท์เข้าไปกราบทูลถามปัญหาพระพุทธเจ้า เรื่องกตัญญูกตเวที คำว่ากตัญญูกตเวทีเป็นบุคคลที่หาได้ยาก คืออะไรมั่งพระพุทธพระเจ้าข้า บุพการีบุคคลผู้ทำบุพการะก่อน กตัญญูกตเวทีบุคคลที่รู้อุปการะแล้วตอบแทน นี่คือบุคคลที่หาได้ยากสองอย่าง ถ้าอย่างนั้น พระองค์ ก็เป็นคนอกตัญญู อย่างนั้นเหรือพระเจ้าค่ะ พระมหาประชาบดีโคตมี ไม่ได้อุปการะอย่างนั้นเหรือพระเจ้าค่ะ ถึงไม่ได้ตอบ รับ ด้วยความเป็นธรรม อย่างที่พระพุทธองค์พูดพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์อึ้งเลย ติดปัญหาอานนท์ละ ใช่สิอานนท์ ถ้างั้นน่ะพระองค์ควรจะอนุญาต ให้พระนางมหาประชาบดีโคตมี ได้อุปสมบทเป็นภิกษุณีในพระพุทธศาสนา ถ้าอย่างนั้นเธอจะยอมตาย ถ้าเธอไม่ได้บวช เราทรงอนุญาต แหมกว่าที่จะได้บวช เสียสละขนาดไหน มหาประชาบดีโคตมีเป็นคนที่ทำทางให้พวกหญิงผู้หญิงทั้งหมด ได้มาบวชในพุทธศาสนาได้สำเร็จเป็นภิกษุณีต้อง300,000 กว่าคนนะ300,300 กว่าคนนี่ไงประมาณนี้ เรามาคิดดูเลย ก่อนที่จะได้บวชก่อนที่จะได้มาปฏิบัติธรรมมันยากนะ ก่อนที่จะรู้ธรรมเห็นธรรม พระพุทธเจ้าว่าผู้หญิงมีจิตใจอ่อนแอ แต่ก็อ่อนโยนด้วย นะถ้าพูดแล้วนะ แต่ก่อนอาตมานี่ตำหนิผู้หญิงนี่เป็นเบอร์หนึ่ง ในขณะที่ปฏิบัติธรรมอยู่ หาแต่โทษใส่ผู้หญิง พูดคุยด้วยก็ไม่ได้ ผิดอาบัติ นะ มาคุยด้วยถือว่าเป็นศัตรู เป็นมาร แต่พอเราอยู่มานานเข้านานเข้าเนี่ย จิตมันซึ้งถึงธรรมแล้วเนี่ย มันละได้แล้วเนี่ย มันรู้จักคุณค่าที่ว่าผู้หญิงนี่เป็นคนดี ชีวิตความเป็นอยู่ของพระเณรส่วนมากจะเป็นผู้หญิง นับแต่ทำอาหารใส่บาตร มาจังหันล้างถ้วยล้างจานทำความสะอาด เรามีความเป็นอยู่มีชีวิต ได้ปฏิบัติธรรมอยู่ทุกวันก็คือผู้หญิง จิตถึงน้อมเข้าไปแผ่เมตตาอยู่เป็นประจำ น้อมไปถึงก้อนข้าวที่ผู้หญิงได้ใส่บาตรให้ ญาติโยมที่เป็นผู้หญิง นั่งภาวนาแต่วันนับคำข้าว บางวันฉันเนี่ย นับคำข้าวฉันกี่คำมานี่ คำหนึ่งมีกี่เม็ด เราภาวนาวันนี้ ใช้นี่ครบหรือเปล่า พอหรือยัง ต้องสวดมนต์ไหว้พระ แล้วค่อยนั่งสมาธิ ก่อนที่จะมาสวดมนต์ไหว้พระไปเดินจงกรมเสียก่อนตั้งแต่ สงน้ำเสร็จ นี่ สงน้ำเสร็จแล้วเดินจงกรม ขึ้นเข้าที่แล้วก็ ไหว้พระสวดมนต์ น้อมไปถึงพระพุทธเจ้า น้อมไปถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า น้อมไปถึงพระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็นั่งสมาธิ จิตมันน้อมอยู่อย่างนี้ ถ้าจิตเป็นอย่างนี้นั่งได้ตลอดทั้งวันทั้งคืน ไม่มีคำว่าถอดถอน มันมีความสุข นั่งอยู่ในความสุขไม่ได้นั่งอยู่ในความทุกข์ บางคนจะเอาความรู้ในหนังสือมาถาม ถ้าเป็นอย่างนั้นจะไม่เรียกว่าติดสุขเหรอ บางคนจะพูดอย่างนี้นะ ชอบมีคนมาถาม คำว่าทางไปสู่พระปรินิพพาน ติดสุขอย่างนี้เหรอ พระนิพพานไม่ให้ติดสุข เราไม่ได้ติดสุขแต่เรารู้สุข นะ ไม่ได้ติดสุขแต่มันรู้สุข นะ ดีกว่ารู้ทุกข์ ถ้าทุกข์อยู่อย่างนั้นตลอดไม่มีสุข ปฏิบัติไม่ได้ เหมือนกับร่างกายของเราไม่มีกำลัง นะ ถ้าเราไม่มีกำลังเราจะเดินได้ไหม เห็นคนเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ไหม มันเดินไม่ได้ เห็นคนตาบอดไหม มองไม่เห็นอะไร แต่ก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนอย่างเขา ได้เห็นเขาพูดอะไรได้ยินเขาพูดอะไรก็พูดไปตาม พูดไปตามมันก็ผิด เพราะมันไม่ได้เห็นด้วยใจจริงของตัวเอง นี่มันเป็นอย่างนี้ มันมีสุขมันดีกว่ามีทุกข์ ถ้าเรามีทุกข์เราทำไม่ได้ เรามีสุข เรารู้สุข เราพ้นจากทุกข์ คำว่าติดสุขตัวนี้ สุขผิวเผิน ที่จิตของเราไม่รู้ลึกซึ้ง ในธรรมะ มันรู้ผิวเผิน อาตมาเคยติด แบบผิวเผิน ติดอยู่6 เดือน ติดสุขแบบนี้อยู่6 เดือน เราไม่รู้ว่าเราติดสุข ได้ยินครูบาอาจารย์นั้นเทศ อย่าติดในนิมิตนะ นักปฏิบัติธรรม เรานึกในใจเลยว่า จะไปติดทำไม แค่นิมิต ดูสิจิตของเรามันยังไม่รู้นะมันประมาทแล้ว มันท้าทายกับ ครูบาอาจารย์แล้ว นี่เกิดขึ้นจากตัวเอง ได้ยินเรามันปฏิเสธเลย พอนั่งจิตสงบเป็นสมาธิเลย จิตมันพุ่งขึ้นไปบนสวรรค์ มันเห็นหอปราสาทอยู่ในบนสวรรค์มันไปเลย พอจิตไปอยู่ในบนหอปราสาทในสวรรค์ไปสนทนากับ เทพเทวดาอยู่นั่นนะ มีเทพบุตรมาสนทนา มีพวกเทวดาทั้งหลายนั่งเป็นแถว เหมือนอย่างพวกเรานั่งอยู่นี่ นั่งสมาธิสงบเรียบร้อยดี ที่ตรงนั้นบรรยากาศ สม่ำเสมอดี นั่งอยู่เย็นกายเย็นใจ อิ่มกายอิ่มใจ ธรรมะเป็นธรรมะที่เย็นมากที่สุด ที่สนทนากันอยู่นั้น แต่ละวันนั่งปุ๊บจิตจะไปตรงนั้น ไปถึงตี 5ทุกวัน เป็นอยู่ 7-6 เดือนเกือบจะ 7 เดือนละ ประมาณ6 เดือนครึ่ง ช่วงนั้น ไปอยู่วัดหนองบัวบาน กับหลวงปู่อ่อน ที่นี่วันที่มันจะหยุด เป็นอย่างนั้น ไปเดินจงกรมส่งน้ำเสร็จแล้วไปเดินจงกรม เดินจงกรมก็เดินทุกวันนั่นแหละนั่งทุกวัน เดินทุกวัน แต่วันนั้นน่ะก็ทำเหมือนเดิมน่ะ พอเดินจงกรมไปถึงเที่ยงคืนปุ๊บ มีคำถามออกมาจากจิตดวงหนึ่งว่าที่เราไปทุกวันนั้นคืออะไร มันเกิดปัญหาขึ้นมาถามนะ ไอ้คำตอบ ตัวหนึ่งตอบขึ้นมาว่าตรงนั้นคือพระนิพพาน เอ้าพระนิพพานเป็นอย่างนั้นเหรอ ไปติดสุขอย่างนั้นเหรอมันมีความสุขมากนี่ ยังมีคนเยอะแยะงั้นเหรอพระนิพพาน ผู้หญิงทำไมเยอะแยะเนี่ยมีผู้ชายคนเดียว เอ๊ะพระนิพพานเนี่ย ยังมีความสุขอย่างนี้เหรอมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ดีกว่านี้ไม่ใช่เหรอ หรือว่าเป็นสวรรค์ ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่สวรรค์เหรอ มีหอปราสาทอย่างนี้ ไม่ใช่เทวดาเหรอไม่ใช่เทพบุตรเหรอ เอ๊ะ ถ้าเทพบุตรเนี่ยจะมาสนทนาธรรมสูงถึงขนาดนี้เหรอ เขาจะมาสนทนาเรื่อง มรรคมีองค์แปด โลกุตตระเก้า นะ อันดับแรกกับพรหมวิหารสี่ นะ ถามวันแรกถามเรื่องพรหมวิหารสี่ แล้วก็ถามอริยสี่สัจสี่ แล้วก็ถามมรรคมีองค์แปดโลกุตตระเก้า ถามไปเรื่อยๆไอ้คำเขาถามเนี่ยพอเขาถามแต่ละครั้งเนี่ย พอเขาถามปุ๊บเนี่ยเหมือนกับเรารู้ไปเลย แต่ก็แปลกนะมันรู้ทั้งที่เรายังไม่ได้ศึกษาเราเรียน จิตมันก็เถียงกันไปเถียงกันมานี่คือสวรรค์นี่คือพระนิพพาน เป็นอยู่อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืน อยู่อย่างนั้นจนสว่างนอนไม่ได้ ตื่นเช้ามาไปบิณฑบาตก็ยังคิดอยู่อย่างนั้นกลับมา นั่งอยู่ก็ยังคิดอยู่งั้นเข้าหมู่เข้าฝูงไม่ได้มีแต่คิดอย่างเดียว วุ่นวาย ถึงวันที่6ที่7นี่มันร้อนหน้าอกวุบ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 เหมือนกับไฟเผาเลยทีนี้ วันที่7ตัดสินใจ จะไปกราบเรียนหลวงปู่ให้มันรู้ มาตรงที่เราไปทุกวันมันคืออะไร ก็เลยเอาผ้าจีวร ออกไปด้วย ไปส่งน้ำหลวงปู่ตอนเย็น พอส่งน้ำหลวงปู่เสร็จหลวงปู่ก็ขึ้นกุฏิ เราก็ห่มผ้าจีวรแล้วก็ขึ้นไป ทั้งคิดจิตหนึ่งก็คิดว่ากลัวหลวงปู่ท่านขึ้นไปแล้วท่าน กินหมากแล้วท่านจะลงไปทางจงกรม ปกติหลวงปู่อ่อนท่านขึ้นไปแล้วท่านกินหมากแล้วท่านรีบลงไปทางจงกรมเลย ไปเดินจงกรมเลย พอส่งน้ำเสร็จแล้ว วันนั้นท่านขึ้นไปท่านกินหมากแล้วก็นั่งอยู่โต๊ะรับแขกอย่างเงี้ย หลับตา เคี้ยวหมากจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เราขึ้นไปไปกราบ พอไปกราบ ครั้งที่หนึ่งเนี่ยหน้าขึ้นท่านก็ยังไม่ลืมตา ครั้งที่สองเนี่ยหน้าขึ้นแล้วท่านก็ยังไม่ลืมตา พอเนี่ยหน้าขึ้นครั้งที่สามแล้วกราบครั้งที่สามเนี่ยหน้าขึ้น ท่านร้องสุดเสียงเลย ชี้หน้าเราด้วย นักปฏิบัติธรรมไปติดแค่สวรรค์นะ เรายังไม่ได้ถามเลย อัศจรรย์ไหม ท่านชี้หน้าเราเนี่ย นักปฏิบัติธรรมไปติดแค่สวรรค์นะ ผมไม่เหมือนกับท่านหรอกพระอริยบุคคลต้องดูที่นี่ที่นี่ท่านชี้เข้าตรงหน้าอกท่านนะ เราก็หลับตารวมสติเลย ตอนที่ท่านร้องขึ้นเสียงดังนะ เหมือนกับเราขาดเป็นท่อนเลย ด้วยความสำรวมของเรา ด้วยความเคารพของเรา พระอริยบุคคลต้องดูที่นี่ที่นี่ไปติดสวรรค์มันก็มาเกิดอีกนั่นแล้วท่านพูดอย่างนั้น หลวงปู่ท่านชอบร้องเสียงดังๆเนี่ย เราถึงรู้ว่าโอ้ยเราไปติดสวรรค์ไปติดสวรรค์ไปติดสุขในสวรรค์ไปติดนิมิตในสวรรค์ แต่ก่อนเราปฏิเสธ จะไปติดทำไมนิมิต นี่แหละความไม่รู้ของตัวเอง ไปต่อต้านคำสอนของครูบาอาจารย์ พอท่านพูดอย่างนั้นจิตของเราก็รวมเข้ามา มาได้แสงสว่างที่ตรงหน้าอก พอจิตเข้ามารวมที่ตรงหน้าอก มันรู้ทะลุหมดเลยวันนั้นนะ สะอาดยิ่งกว่าเดิมไปอีกเยอะมากเลย จากวันนั้นนะไม่ไปแล้วหอปราสาทที่เคยไป พอเรารวมสติแต่ละครั้งเนี่ยเหมือนกับเราอยู่เหนือโลก นะ อะไรจะเกิดขึ้นมันก็เหมือนกับรู้กับเห็นกับได้ยินได้ฟัง มีรายงาน แบบอัตโนมัติให้เรา รู้เราเห็นอยู่ตลอดเวลา นี่คือความรู้เกิดจากสมาธิ ก่อนที่จะผ่านตรงนี้ไปได้ก็ต้องมีครูมีอาจารย์อีก นะ ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมะถ้ามันติดขัดถ้าไม่มีผู้รู้มากกว่าเรา ไม่มีใครจะแก้ให้ได้จริงเรื่องนี้จริง เราอาจจะหยุดอยู่ที่ตรงนั้น นะอย่างที่พวกเราเคยนั่งจิตสงบเนี่ย ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยเป็นอีกเลย เพราะอะไร เพราะเรานั่งยังไม่ถึง กำหนดกฎเกณฑ์ที่มันจะเป็นอัตโนมัติ พอจิตมันสงบ นั่งไป ได้ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง จิตหนึ่งนึกขึ้นมาปุ๊บพรุ่งนี้เราจะไปทำงาน จะไม่ง่วงเหรอ ร่างกายเราจะไม่เพลียเหรอเราจะทำงานได้ไหมหรือเปล่า ถ้าเราง่วงทำงานก็จะผิด เจ้านายก็จะดูให้ ออกทันที มานั่งวันหลังเป็นไงเงียบ มันเงียบเลยมันไม่เป็นอยากเป็นแต่มันไม่เป็น ที่อาตมาเป็นเนี่ยอาตมาไม่ยอมออก นะ อยู่อย่างนั้นตลอดทั้งวันทั้งคืน จน7 วัน 7 คืน มันกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมด ทั้งอารมณ์จิตสมาธิ กับพุทโธเป็นอันเดียวกัน เดี๋ยวแต่ตัวรู้ ออกมาแล้วจิตมันจะสำรวมอยู่อย่างนั้น หลับตาลงปุ๊บมันสว่างทันที นี่คือจิตสมาธิมันติดต่อกัน มันไม่ขาดระยะ ที่นี่เราพวกเราเนี่ยมาทำกันแบบเล่นๆเนี่ย มันได้ยากนะ มันเสียเวลา ถ้าเกิดว่าเราปล่อยเวลาเอาไว้อย่างนี้เลี้ยงมันไปอยู่อย่างนี้ อายุมากขึ้นสังขารนี่คือมารมาก มารมันยิ่งเกิดขึ้นมามาก เพราะจิตของเราเนี่ยอย่าลืมนะ อาศัยสังขารเป็นบ้านอยู่ ถ้าสังขาร คือธาตุสี่กันห้าที่เป็นประชุมกันอยู่เนี่ย มันเกิดทะเลาะกันเมื่อไหร่ล่ะ มันพังเป็นยังไง จิตของเราอยู่ได้ไหม เราจะทำยังไงถึง จะทำให้มันผ่านตรงนี้ก็รีบๆทำ ถ้าเราได้แล้วนะ มารทั้งหลายเหล่านั้นมันก็ยิ่ง เริ่มจะผ่อนไปผ่อนไปจนหมดไป ดีไม่ดีจะหมดในวันนั้นเลย อย่างที่เรานั่งปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาถ้าเราได้จุดนี้ปุ๊บมันเหลือแต่ตัวรู้เนี่ยสังขารมันปล่อยวางแล้วจะเอาอะไรมาเจ็บมาปวด ลองคิดดูสิ มันไม่มีอะไรจะเจ็บปวด เมื่อเรารู้ จากสมาธิแล้วนะ จิตของเราจะทัศนศึกษา ไปตามความรู้ที่มันเกิดขึ้น อาตมาไม่อยากเรียกว่าเป็นฌานเป็นญาณ มันเป็นศัพท์ที่สูงเกินไป เรียกว่าตัวรู้ที่มันรู้ขึ้นมามันเห็นขึ้นมา เห็นสิ่งไหนที่ว่ามันเป็น ศีลเป็นธรรม เราก็พิจารณาไปตามศีลตามธรรม อย่างที่เราเห็นอสุภกรรมฐานเราก็พิจารณาไปตามอสุภกรรมฐาน ความแปรปรวนของร่างกายสังขารธาตุสี่ขันธ์ห้า เป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่สม่ำเสมอแปรปรวนไป เป็นของสกปรกโสโครก เอามาพิจารณาอยู่อย่างนี้ จนกิเลสมันไม่มีความต้องการ กิเลสทั้งหลายมันก็สงบไป ไม่มีใครส่งเสริมมันมันไม่เกิด กิเลสมันเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากจิตใจปรุงแต่ง ถ้าจิตใจปรุงแต่งกิเลสมันเกิด ถ้าจิตใจมันเบื่อหน่ายกิเลสมันไม่เกิด เราเอามาพิจารณาอย่างนี้ปฏิบัติไปอย่างนี้ สำรวมสติแล้วพิจารณาไป ปัญญาเกิดรู้มากับความรู้ความเห็นที่เกิดขึ้นจากสมาธิ ยิ่งรู้ยิ่งละเอียด ยิ่งรู้ยิ่งศึกษาไป เพราะฉะนั้น มันเป็นหลักปรมัตถธรรมเกิดขึ้น